สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันพุธนะคะที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ เป็นแนวทางใครสนใจดูรอบต่อรอบ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย หรือใครสนใจสูตรก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ อรอบที่ห้านะคะ รอบที่ห้าออก สองหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เราก็ไปพิมพ์ผลในสูตรของเรานะคะ สูตรของเราเราไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ สูตรที่หนึ่งก็จะลิงก์ไปให้ทั้งสิบสองสูตรเลยนะรอบที่ห้า รอบที่ห้านะคะ รอบที่ห้าออก สองหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เราก็ไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ พิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะ แอดมีอยู่ด้วยกันสิบสองสูตร ก็สูตรที่หนึ่งก็จะลิงก์ไปให้ทั้งสิบสองสูตรเลย เราก็มาเช็คว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด เราควรที่จะลงทุนสูตรไหนนะคะ ก็รอบที่ห้า เอารอบที่สี่มาคำนวณ คำนวณแล้วได้สิบห้า เอาแค่หลักหน่วยก็คือห้า นับเพิ่มไม่ได้ห้าจำนวน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า ตัวนี้เข้านะคะ สูตรที่หนึ่งก็สามารถลงทุนได้เลยนะคะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเข้าสามรอบแล้วที่สองตัวบนรูดหลัง เข้าตั้งแต่รอบที่สามจนถึงจนถึงรอบที่ห้า มาดูสูตรที่สองเข้าไหม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เข้าออกห้า แปลว่าสูตรที่สองไม่เข้าผ่าน สูตรที่สามได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันได้ออกห้า แปลว่าสูตรที่สามไม่เข้า สูตรที่สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่ออกห้าไม่เข้านะคะ สูตรที่ห้าไม่เข้า สูตรที่หก สูตรที่หกไม่เข้า สูตรที่เจ็ด ได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ผลออกห้า แปลว่าไม่เข้า สูตรที่แปด สูตรที่แปด สูตรที่แปดนะคะ เดี๋ยวมาเช็คก่อน สูตรที่แปด ได้คำนวณแล้วได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เข้า ทำสีแดงไว้ ศูนย์ ห้า ไม่เข้า ศูนย์ เข้า ศูนย์ เข้า ใครอยากดูอยากรู้ละเอียดนะคะว่าแต่ละสูตรใช้หลักไหนบวกกันสามารถไปดูได้ที่คลิปย้อนหลังของแอดได้เลยนะคะ ส่วนแอดตอนนี้แอดแอดทำในเป็นแนวทางในมือถือให้ดูเพราะว่ามือถือสามารถพกไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ ก็เลยมาทำเป็นแนวทางในมือถือให้ดู แต่ก็จะไม่ละเอียดนะคะ ถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดเลยว่าใช้หลักไหนบวกกันสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ คำนวณแล้วได้สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ สอง เข้า นะคะ ส่วนศูนย์ตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่เข้าแล้วนะคะ เพิ่ง เพิ่งได้เข้าสองรอบ ถ้างั้นก็ต้องรอรอบต่อๆไปนะ ต่อไปสูตรที่เก้าไม่เข้า สิบ สิบ นะคะ คำนวณแล้วได้ สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า เข้านะคะ ทำสีแดงไว้เข้าสามรอบนะคะ อันนี้สูตรนี้ก็น่าได้ลงทุนได้เลยได้สามรอบแล้ว ต่อไปสูตรที่สิบเอ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ ศูนย์เข้า ทำสีแดงไว้ ตัวอื่นก็เข้าเหมือนกัน แต่ว่ามันเข้าไม่เยอะ เราก็ทำเฉพาะ เราก็เล็งเฉพาะว่าที่มันเข้าไว้แล้วนะคะ เราก็รอนะคะ รอลุ้น รอให้เข้าสามรอบติด แล้วก็ลงทุนได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มีศูนย์ผ่านนะคะ ตอนนี้มีสูตรที่หนึ่งนะคะ ห้อง lotto vip นะคะ สูตรที่หนึ่งเข้าสองตัวบนรูดหลังสามรอบ สูตรที่หนึ่งแล้วก็ สูตรที่หนึ่งเข้า สูตรที่ สูตรที่หนึ่งเข้านะคะ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่ สูตรที่สิบนะคะ เข้าหลักเดียวกันเลย สูตรที่สิบแล้วก็สูตรที่สิบเอ็ดนะคะ สูตรที่มีอยู่สามสูตร ถ้างั้นเอาแอดจะเอาลงทุนในสูตรที่สิบเอ็ดก็แล้วกันนะคะ เข้าสองตัวล่างรูดหน้าระบุตัวเลขนะคะ ไปที่เดี๋ยวอาจจะลงทุนให้ดูเลยนะคะ ไปที่ห้อง lotto vip นะ <coughs> การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ เล่นแล้วก็เอากำไรมาเล่นนะคะ เราจะได้แบบไม่ทุนหายกำไรหมดเนาะ เอากำไรมาเล่นพอได้ค่ากาแฟ พอได้ค่ากับข้าวนะคะ พอได้ค่าเซเว่นนะคะ กดเลขเอง สองตัวล่าง รูดหน้านะคะ สูตรของแอดเข้าเมื่อกี้เข้า สองตัวล่าง รูดหน้า ระบุตัวเลข ระบุเลขแปดนะคะ เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง ระบุห้าตัวนี้ลงไปก็จะได้ห้าสิบตัว ถ้าเราลงทุนตัวละตัวละหนึ่งบาทก็จะใช้ทุนห้าสิบบาท ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบสอง หรือบางครั้งก็เก้าสิบนะคะ ก็ถ้าใครมีทุนมากก็ลงทุนมาก แต่แอดแนะนำว่าไม่ควรจะลงทุนเกินละตัวละห้าบาท ถ้ามันหลุดนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าสูตรมันจะเข้าหรือมันจะหลุด เราก็ต้องวัดดวงนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามันหลุดเราก็เราก็สามารถตามทุนได้ ถ้าลงทุนตัวละไม่เกินห้าบาทเนาะ ก็แล้วแต่ทุน บางคนทุนมากก็ไม่มีปัญหา อันนี้สำหรับคนที่ทุนน้อยนะคะ ส่วนมากทุนเราก็จะไม่ค่อย ก็จะทุนน้อยกัน ก็คือพอได้ค่ากับข้าว ก็ไม่ได้หวังที่จะร่ำหวังรวย ก็คือเราเล่นบ่อยๆเอา ได้บ่อยๆเอา เพราะว่าหนึ่งวันมีแปดสิบแปดรอบ แล้วก็สูตรเราเข้าแบบเนี้ย เราลงทุนหนึ่งครั้งเราก็พอพักเช็คสูตร แล้วก็อีก อีกเช็คอีกสักนู่นแหละ ประมาณรอบที่สิบถึงยี่สิบ ช่วงนั้น เราค่อยลงทุนอีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งวันมีแปดสิบแปดรอบ เราเล่นแค่แปดครั้งพอนะคะ เล่นแค่แปดครั้งก็พอได้ค่ากับข้าวก็พอแล้วนะคะ อ่า เช็คสูตรเอาตัวละสองบาทก็พอนะคะ อ่า ส่งโพย นะคะ เหลืออยู่สามนาทีนะคะเหลืออยู่สามนาที ก็ นี่คือห้อง lotto vip นะคะนี่คือห้อง lotto vip เดี๋ยวแอดจะเช็คห้องห้องรวยให้ดูนะคะห้องรวย เหลืออีกสามนาทีรอลุ้นกัน ว่าจะเข้าหรือจะหลุดตอนนี้มีอยู่สามสูตรนะคะห้อง lotto vip ต่อไปมาเช็คห้องรวยกันนะคะห้องรวยแล้วก็เปิดสูตรของแอดขึ้นมานั่นแหละ แล้วก็มาเช็คตอนนี้ห้องรวยตอนนี้รอบที่ห้าแล้วนะคะเราก็ไปเปิดสูตรของแอดที่ทำไว้ที่ทำไว้ ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หกอ่ะสูตรนี้นะคะ ก็รอบที่ห้าของห้องรวยนะคะรอบที่ห้าของห้องรวยรอบที่สี่ออกแล้วศูนย์ สอง หกแอดพิมพ์ลงไปแล้วนะคะรอบที่ห้าออกหก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์แล้วก็พิมพ์หก พิมพ์พิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ พิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นเราไปกดสูตรให้ถูกนะ พิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้น ออกหก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์แล้วก็พิมพ์หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์อันนี้อันนี้คือห้องรวยนะคะหก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ก็มาเช็คสูตรที่หนึ่งเข้าไหมหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีสามสูตรที่หนึ่งไม่เข้าสูตรที่สองได้สอง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะที่เคยเข้าไว้มันมันไม่มีมันออกศูนย์นะคะก็คือไม่เข้าสูตรที่สองผ่านสูตรที่สามผ่านสูตรที่สี่ สูตรที่สี่เข้านะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ตัวนี้เข้าอ่ะเดี๋ยวแอดจะลงทุน อ่ะแอดจะลงทุน ห้องรวยนะคะเข้าสองตัวล่างสองตัวล่างรูดหลังระบุตัวเลขระบุเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะไปดูที่ห้องรวย ห้องรวย อ่ะไปที่แทงหวย จับยี่กีรอบที่หกเหลือห้าสิบสองวินาทีกดเลขเองสองตัวล่างเมื่อกี้เข้ารูด รูดหลังระบุตัวเลขกดรูดหลังสองตัวล่างรูดหลังระบุตัวเลขเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะระบุห้าตัวนี้ จะลงทุนตัวละห้าบาทไปเลย นะคะ ก็รอผลนะคะ รอผล เราอยู่ยี่สิบหกวินาทีเอาไปดูสูตรอื่นจะเข้าไหมนะคะสำหรับห้องรวย อันนี้คือสูตรที่สี่ต่อไปสูตรที่ห้า สอง สาม สี่ ห้า หกไม่เข้านะคะสูตรที่ห้าไม่เข้าผ่านสูตรที่หกก็ไม่เข้าสูตรที่เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่ะเข้านะคะสูตรที่เจ็ดเข้า เข้าสองสูตรเลยนะทีนี้การการจะเลือกว่าเราจะลงทุนสูตรไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า อันดับที่หนึ่งเลยดูหนึ่งดู สูตรของเรามันเข้าได้ได้สามรอบติดแล้วนะคะสามรอบติดสามรอบอย่างนี้แล้ว รอบที่สี่เราก็ลงทุนได้เลย แต่ทีนี้กรณีที่มันมีสูตรเข้าหลายสูตร อันดับที่สองก็คือมาดูผลนะคะผลที่เราคำนวณได้ว่ามันมีตัวเลขที่เหมือนกันไหมนะคะ ถ้าไม่มีเลขเหมือนกันหลายสูตรเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้สูตรเมื่อกี้ผลก็ไม่มีปัญหานะคะ ผลไม่มีปัญหา ก็มันเข้าหลายสูตรเหมือนกัน อันดับที่สามก็คือวัดดวง นะคะคำว่าวัดดวงนี้นะคะคำว่าวัดดวงนี้ก็คือ เอ่อเราเล่นกับระบบ เอ ไอ ก็คือเขาจะมีระบบของเขาเขาเขาจะ พูดง่ายๆคือเขาไม่ขาดทุนเขาต้องเล่นแบบได้ ได้กำไรกับคนกับผู้เล่นนะคะทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ารอบนั้นๆช่วงนั้นๆจะมีคนเล่นมากน้อยขนาดไหนหรือเขาต้องการจะปล่อยก่อนไหมอย่างเช่นปล่อยเออแบบให้เราได้ใจก่อนให้เราได้ก่อนแล้วเขาค่อยเอาเราคืนอันนี้เราก็ไม่รู้แล้วก็คือวัดใจวัดดวงกันเลย ก็อาจจะได้รอบนี้รอบต่อไปเขาอาจจะปล่อยปล่อยให้เราได้ก่อนแล้วต่อไปพอเราได้แล้วเราก็อยากจะลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะทีนี้เขาก็เอากลับคืนหมดเลย อันนี้ก็คือวัดดวงนะคะก็คือวัดดวงกันเลย อ่ะอันนี้คือสูตรที่เจ็ดก็เข้าสูตรที่แปดไม่เข้าสูตรที่เก้า สูตรที่เก้า สูตรที่เก้าก็เข้านะคะ สูตรที่เก้าก็เข้าสูตรที่เก้าก็เข้าสูตรที่สิบ ห้องรวยนะคะเข้าหลายสูตรเลยสอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะสูตรนี้ไม่เข้าสูตรนี้หลุดแล้ว ต่อไปสูตรที่สิบเอ็ดไม่เข้าสูตรที่สิบสองไม่เข้าอ่ะ ห้องรวยเข้าอยู่เข้าอยู่สูตรที่ สูตรที่สี่นะคะเข้าสี่รอบแล้วสองตั้งแต่รอบที่สองถึงรอบที่ห้านะคะสูตรที่สี่สูตรที่ห้า สูตรที่สี่แล้วก็สูตรที่เจ็ด ก็เข้าสองตัวล่างรูดหน้าเข้าสี่รอบ สูตรที่ สูตรที่เก้าก็เข้า นะเข้าสามสูตรนะคะ เข้าแบบยาวด้วยตั้งแต่ผลออกมานี่คือเข้าตลอดเลย นะคะสำหรับห้องรวยอ่ะมารอลุ้นเลยทั้งสองห้องเลยนะคะ มารอลุ้นผล น่าจะออกแล้ว อ่ะรอบที่ รอบที่อ่ารอบที่หกนะคะผลที่ออก ผลที่ได้ นะรอลุ้นรอลุ้นจะเข้าหรือจะหลุดซึ่งมันเข้าอยู่สามสูตรด้วยกันนะคะสำหรับห้องรวย เข้าสามสูตรเข้า ยาวๆเหมือนกันทั้งหมดเลย นะคะรอลุ้นก่อนจะเข้าหรือจะหลุดก็คือเราวัดดวงนะคะเรื่องแบบนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ รอบที่หกห้องรวยออกสอง สี่ แปด เจ็ด ห้าเราก็ไปพิมพ์ผลในในสูตรของเรานะคะ สอง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้องรวยนะคะ สอง สี่ แปด เจ็ด ห้า พิมพ์ลงในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะสอง สี่ แปด เจ็ด ห้า นะ สองสี่แปดเจ็ดห้า อ่ะสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดมาดูกัน สูตรที่หนึ่งไม่เข้าอยู่แล้วที่เข้าที่เข้าก็คือสูตรที่สี่อ่าหลุดแล้วแอดลงทุนไปนะคะ แอดลงทุนไป คำนวณแล้วได้ศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่แต่ออกห้า ก็คือไปแล้วไหนสูตรไหนเข้าทีนี้ สูตรที่ห้าหลุดไปแล้วสูตรที่เจ็ดเข้าไหมอ่าสูตรที่เจ็ดเข้าสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะเจ็ดตัวนี้เข้า เราเล่นสูตรหนึ่งก็ไปออกอีกสูตรหนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็คือระบบ เอ ไอ เนาะได้ สูตรที่เจ็ดนะคะได้สูตรที่เจ็ด ต่อไปอีกสูตรหนึ่งที่เข้าสูตรที่เก้า เก้าก็เข้านะคะสูตรที่เก้าก็เข้า สูตรที่เก้าเข้า อ่าถ้างั้นเมื่อกี้แอดเหลืออยู่เดี๋ยวแอดจะเอา ลงทุนสูตรที่เจ็ดให้ดูรอบที่รอบที่เจ็ดนะคะ เห็นผลลัพธ์ไหมคะสามสิบสามน่าจะเข้าหนึ่งรอบแล้วค่อยหลุดเนาะทีนี้เดี๋ยวแอดลงทุนรอบที่เจ็ด นะคะรอบที่เจ็ดห้องรวยให้ดูนะคะสองตัวสองตัวล่างรูดหน้านะคะ ระบุตัวเลขเลขสามอ่ะมาดูกันสองตัวล่างรูดหน้า จับยี่กี รอบที่เจ็ด กดตัวเลขสองตัวล่างรูดหน้า ระบุตัวเลข สามนะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ด ก็ลงทุนได้แค่ตัวละหนึ่งบาทเท่านั้นเพราะว่า ทุนเหลืออยู่เจ็ดสิบนะคะอ่ารอลุ้นรอลุ้นนะคะ อ่าทีนี้ห้องเมื่อกี้ห้องห้องรวยไปแล้วต่อไปดูห้อง lotto vip นะคะแอดก็ลงทุนไปตัวละสองบาทแล้วรอบที่หกออกเก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่สี่ศูนย์เราก็ไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งนะคะไฟล์ของไฟล์ของห้องลอตโต้นะคะอย่าไปพิมพ์ผิดไฟล์นะ อ่า สองหนึ่งเก้าเก้าแปดสี่สี่ศูนย์นะคะ เก้าแปดสี่สี่ศูนย์ อ่ะมาดูเก้าแปดสี่สี่ศูนย์ พิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ เก้า แปด สี่ สี่ ศูนย์นะคะสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนี่คือสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะสี่ไม่มีผ่าน ไม่เข้าสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าไม่เข้าสูตรที่หกนะคะสูตรที่หก เอ่อห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ไม่เข้าทำสีดำคืนซะ สูตรที่เจ็ด สูตรที่แปด แปดอ่าได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เข้าตัวนี้นะคะ อ่าสูตรที่แปดนี้ เข้าสามรอบแล้วน่าลงทุนได้เลยสูตรที่แปด สูตรที่ สูตรที่สิบนะคะเข้านะคะสูตรที่สิบเข้า สูตรที่สิบเอ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่าไม่เข้า สูตรที่สิบไม่สิบเอ็ดไม่เข้า ก็เหลืออยู่สูตรเดียวคือสูตรที่สิบนะคะ ดูผลลัพธ์นะคะสี่ สี่แล้วก็หนึ่ง แปดเข้าสองรอบแล้วนะคะมีโอกาสเสี่ยงสูงอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวแอดลงทุนให้ดูสูตรที่ รอบที่เจ็ดของห้อง lotto vip นะคะ สูตรที่เจ็ด นะคะห้อง lotto vip มาดูรอบที่เจ็ดกันนะคะ มาดูกันเลย มาดูกันเลยนะคะ ไปที่แทงหวยไปที่จับยี่กี วี ไอ พี ไปที่รอบที่เจ็ด รอบที่เจ็ดไปกดเลขเอง กดเลขเอง สูตรของเราเข้า สูตรที่สิบนะคะเข้าสองตัวบนรูดหลัง ระบุตัวเลขเลขแปด สองตัวบนรูดหลังระบุตัวเลขเลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่ะใส่ราคาตัวละสองบาทนะคะ เมื่อกี้ก็ไม่เข้าแล้ว ตัวละสองบาทพอถ้าไม่หลุดเราก็จะได้ตามทุนทันเนาะ โอเคเหลืออีกเจ็ดนาทียังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ